ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA Online สี่ครับผมก็เราจะมาเติมเต็มนะผมก็บอกไปแล้วว่าถ้ากิจกรรมไหนเนี่ยเราเติมช็อตแรกไปแล้วมันคุ้มผมจะมาต่อให้ครบครับผมจนครบ หนึ่งหมื่น บาท สี่พัน เหรอเราเหลือเท่าไหร่วะ อีก สี่พัน forward บวก midfield ไม่ต่างกันครับผมจะเติมอีก สี่พัน ให้ได้ icon pack แล้วก็พอรับอันนี้ก่อนของฟรีแล้วก็พอแค่นั้นครับ <laughs> แค่นั้นพอพอหนักหนาสาหัสแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมเดี๋ยวเราจะมาเติมอีก สี่พัน นะสำหรับกิจกรรมฮาโลวีนถือว่าส่งท้ายเอ่อ หลอกหลอนจุกกู้จุกกู้ไปโอเคอันนี้แรก โบนัส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหรอได้เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งแสน หนึ่งแสนเก้านี่ใช่ไหม เอาโอ้โอเคมันได้โบนัสก็ต้องแลกผ่านอันนี้อยู่แล้วครับโอเคอันนี้ได้หนึ่งแสนเก้าเนาะ โอเคไป ได้โบนัสอันนี้ได้สี่สิบห้าโอเค อันนี้ได้แปดสิบโอเคยืนยันยืนยัน แล้วก็อันนี้ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเหรียญโอเคครับผมหมดโอเคมีเท่าไหร่ละเจ็ดร้อยเก้าสิบเราขาดอีกเอ่อสองร้อยสิบเราก็ต้องแลกอันนี้อีก สองพันหนึ่งร้อย ถูกต้องไหม ถูกปะวะถูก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  สองพันหนึ่งร้อย โอเคสองร้อยสิบเหรียญโอเค yes let's go โอเคครับเสียตังค์แล้วรู้สึกสบายใจแล้วโอเคขอบคุณครับ <laughs> ยังยังโอเคเปิดก่อนว่าโอเคเดี๋ยวเรารับของรางวัลอันนี้ก็ดาบสามสิบบวกห้านะว้าวแล้วก็ icon pack ครับผม icon pack ครับเยสเคร อันนี้เดี๋ยวลูกกวาดเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันครับเดี๋ยวเราเปิดไอ้เจ้านี่ก่อนคราวที่แล้วเนี่ยผมกดแบบสองเหรียญเนี่ยทีเดียวปุ๊บไอ้ที่แม่งหายหมดเลยครับไม่ได้ของรางวัลอะไรดีๆเลยครับได้ดีสุดรู้สึกจะเป็น วี ที อาร์ บวกสามถึงบวกห้าครับเพราะฉะนั้น คราวนี้ขอแก้มือหน่อยเถอะวะนะได้โปรดครับขอแก้มือหน่อยเถอะวะขออีกครั้งหนึ่ง <laughs> ครับ เจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือกอราครับผม จัดไปสองร้อยครั้งเอ้ยหนึ่งร้อยครั้งสองเหรียญ สองพัน บาทอะกดทีเดียว สองพัน บาทอะง่ายๆครับขอเฮียคราวที่แล้วแบบหนักมากคราวที่แล้วถ้าไม่ได้อิบราบวกสี่ช่วยชีวิตไว้นี่แตกชิบหายวายป่วงเลยครับ ได้โปรดจัดไป เออ เอ็ม จี บี โอ อี แอล เอช เก้าสิบหก บวก การันตีบวกห้าเรายังไม่ได้เลยครับ เยสเป็ด เออ
Nope.
ไม่น่าสนเลยกูเหี้ย โอ้ยเหี้ย <laughs> อยากจะร้องไห้เป็นภาษาตีดีแดดว่ะไอสัตว์ โอเค โอเค ทีละสิบดิ โอเค ไป โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย ไปโอ้โห ไป ไป หมดตูดโอ้โหหมดตูดครับไอสัตว์ หมด หมดโอเคเหลือเหรียญเดียวเออหมดครับเรียบร้อยครับ ไอ้เหี้ยสี่พันบาทหายโคตรไวเลยครับไม่ได้เหี้ยอะไรเลยครับได้แต่พันได้พันเอ็มดีสุดครับ ถือว่าแตกนะ <laughs> โอ้ยหนอไม่เป็นไรเราอาจจะเปิดแพ็คได้ดีแบบคราวที่แล้วก็ได้ถ้าได้ซองไม่ดีอาจจะเปิดแพ็คได้ดีอันนี้ผมไม่ว่ากันครับแต่ขอให้มันเปิดได้ดี <laughs> โอเคมีลูกกวาดกี่ลูกเนี่ยกู เอ่อมีร้อยเก้าสิบสี่ลูกเหรอทำไมมีน้อยจังเลยวะ เอามีแปดสิบสามลูกนี่อ๋อนี้สะสมเรามีแปดสิบสามลูกเองครับโคตรน้อยเลยครับหมุนได้แค่สองครั้งเองอะ ไป สิบครั้ง โอเคไป เออ เออ เออห้าร้อยเอ็ม ก็ยังดีนะห้าร้อย เอ็ม เออพัน เอ็ม พัน เอ็ม มา ลูกกวาดสามครั้งได้พัน เอ็ม เดี๋ยวโอเคโอเคคัดสิบมาสวยคัดสิบ คัดห้าสิบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คัดสิบมาโอ้ยเหี้ยนี่แตกเลยครับ พัน เอ็ม คัดสิบมา โอเคโอเคครับเรียบร้อยครับ หมดแล้วเนาะมีอะไรให้รับอีกไหมเรียบร้อยครับ สี่พัน บาทรู้สึกแบบ รู้สึกเค็มๆตั้งแต่ยังไม่เปิดซองไงไม่รู้โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดซองกันครับผม โอเคครับผมมาต่อกันครับก็ รวมเงินได้ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้าน สี่พัน บาทก็ก็ถือว่า คือแม่งได้เราได้เงินมาเยอะถือถือว่าเยอะในระดับหนึ่งครับถ้าเทียบกับเอ่อคราวก่อนๆอะไรทำนองเนี้ยโอเคเดี๋ยวไฮไลท์ของเราวันนี้ก็จะมีดาร์ฟสิบ สามสิบบวกห้าครับแล้วก็ icon pack อีกเช่นเคยครับเดี๋ยวเราไปเอ่อเอาแพ็คกากๆก่อนแล้วกันเนาะเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน เก้าสิบสี่ โอ้ยไอ้นี่กากเกินว่ะ วี ที อาร์ โอเคไม่บวกไม่เปิดแล้วกันเอานี้ก่อนแล้วกันครับบวกหนึ่งถึงบวกห้า multi class ครับสิบเอ็ดคลาสครับ จัดไปเลยไป ขอละลั่นขอละลั่นขอตัวเทพๆหน่อย โอ้โห แอล เอช เหรอ เบอร์สิบ ฝรั่งเศสเปอร์ตีเหรอบวกห้ามา โอ้บวกสี่ไอสัตว์เอ้ย โอกจัดไปเร็วบวกห้ามาเอาบวกห้ามา โอ้โหปีฮอตโต โอ้อังกฤษโอ้โหเดวิดซีแมนไอสัตว์ <laughs> ไปเอาบวกห้ามา บวกห้า โอ้โห ข้ามเลยแล้วกันเลอนันโรดี้ บวกห้าตัวเทพเทพบวกห้า โอเค บี โอ อี เบอร์แปดเหรอเยอรมนี ซี เอ็ม โทนี่ครูซป่ะ โอเคโทนี่ครูซสองพันเจ็ดสิบล้านถือว่าผ่านกับตัวนี้ครับ มีข้างในอีกไหม อ่าไม่มีแล้วโอเคโทนี่ครูซสองพันเจ็ดสิบล้านครับตัวนี้โอเคมากๆเลยครับ ถัดไปที่อัน อันนี้ก่อนแล้วกัน ดาบร้อยครับ ดาบร้อยตอนนี้แพงสุดสลาตันนะแล้วก็กากสุดก็น่าจะแบบ กากเลยแหละ <laughs> กากสุดก็น่าจะน่าน่าจะเฮฮาปาจิงโกะเลยแกลเลตบงแกเลตเบลนี่มันอยู่ใช่ไหมเนี่ย ลูนี่ แกเลตเบลนี่มันอยู่ใช่ไหม โอเคอยู่เนาะมัน อยู่เนาะน่าจะอยู่แหละ ใช่ไหมโอเค ไปเปิดเลยแล้วกันครับ ห้าชิ้นไปเปิดแม่งทีเดียวห้าชิ้นเลยครับ ไป เบอร์ยี่สิบ อาร์เจนตินาไข่วมาเชลโน่โอ้โหเยสเป็ด <laughs> มาเชลโน่แอนดี้แคโรโอ้โหแต่ละคนเทพๆทั้งนั้นครับไอสัตว์ เอ่อ ร้อยห้าสิบบวกสามไปอันนี้ลุ้นยากเหมือนกันครับ เปิดไปเลยไป let's go ไป ร้อยห้าสิบบวกสาม เบอร์เก้า สเปน เอส ที อาดูลิสปะโซดาโดโอ้โหหนักกว่าอาดูลิสอีกไอสัตว์ <laughs> เยสเปดกับแดนนี่โรสโอ้แตก โอเคมีกากากไหมเอากากากมา เอ่อ คัดห้าสิบป่ะ คัดห้าสิบ คัดห้าสิบ โอเค เปิดแม่งไปเลยครับไปมีชิ้นเดียวครับ อิบามา เบอร์สิบแปด อังกฤษ เอส ที เจเมนเดโฟเยสเค โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ เอ่อ ดับร้อยบวกสามแม่งไปเลยครับ ไม่ได้หรอกอีบงอีบาเปิดแม่งไปเลยครับไปสองชิ้นครับ วิ่งมาเบอร์เจ็ดว่ะ สเปน อาร์ เอ็ม โอ้โหโจควินไอ้เหี้ยตำนานสุดๆครับตัวนี้โอ้โหอังเดเครเดว่า อันโตนิโอกันดีวะ อังเดรยี่อะไรวะ โอเค มา เอ่อ ไปต่อกันที่ อันนี้แล้วกันครับ บวกสองถึงบวกสี่ครับ อันเนี้ยแพ็คเนี้ยที่เราผมได้อิบราครับคราวก่อนครับ คราวนี้ผมบอกเลยว่ามันจะซ้ำรอยครับจัดไปครับ คราวนี้มันจะซ้ำรอยครับผมจะบอกให้ครับคุณผู้ชมครับ วิ่งมาแล้ว เบอร์ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวมันย่ามาติชป่ะอุ้ยบวกสี่บวกสี่ บวกสอง ก็ยังดีวะ <laughs> ก็ยังดีก็ยังดีมาติดแพงครับมาติดแพง โอเคก็ยังดีก็ยังดี โอเคช่องเต็มเดี๋ยวขอเคลียร์ช่องแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเปิดเมื่อกี้กันต่ออันนี้ใช่ไหมอันนี้ครับยี่สิบห้าหรือยี่สิบห้าซองมาบวกสองถึงบวกสี่ครับอิบรามาไปแกเรตเบรืออิบราฮิโมวิช โอ้ยสัตว์ เบอร์สามเหรอ ฮอลแลนด์เหรอ ใครว่ามัดตายเดลิทบวกสี่โอเคก็พอได้ก็พอได้พอได้ พอได้พอได้ เดลิทบวกสี่โอเค มาชิ้นไป เร็ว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  วี ที อาร์ มา โอเค วี ที อาร์ เบอร์ยี่สิบห้าบราซิล ซี ดี เอ็ม แฟร์นันดินโยบวกสองไอ้ซ่าอีกห้าซองครับไป วี ที อาร์ มา วี ที อาร์ โอเค แอล เอช ชูครับเบอร์สองบราซิล ทีเอโกซิลบาปะ เย้ แตก <laughs> แตก โอเค อัน เอ่อโอเคอันนี้ไปด้วยแล้วกันไป ผมแถมไปอันนี้ไปอุตส่าห์หมุนมาได้จากกงล้อครับ วี ที อาร์ มาอีบงอีบามา โอเค เอ็ม โอ จี กูข้ามเลยกอมปานีครับ เร็วอีบงอีบามาผมว่าแตกละเอียดเลยว่ะคลิปนี้ครับผมว่าแตกแบบไม่มีอะไรมากั้นเลยอะไปโลสิ แตกแบบไม่มีเฮียอะไรมากั้นเลยครับโอเคบวกสามถึงบวกห้าครับจัดหน่อยเร็วอันนี้ของดีบวกสามถึงบวกห้า โอ้โหสัตว์ บี โอ อี เย็ดเม่ง ฝรั่งเศสโอ้โหเขาเยอะมาเชียวโอลิเวียชิราวสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านครับ <laughs> ชิลูชิลูเฮีย <laughs> โอลิเวียชิราว โอเคผู้รักษาประตูข้ามเลย เบนฟอสเตอร์ครับโอ้โห เหลือแค่เอ่อหนึ่งสองแล้วก็สามครับ สิบคน สิบคนคนที่ถูกที่สุดก็ นะอุ้ยบัวเต็งแพงไงบัวเต็งสองพันมาติดเลยกี้เออ ฟาบิกาสฟาบิกาสสี่ร้อยแปดสิบเฟาเกาเนี่ยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ แย่สุดมันก็ต้องเฟาเกาสิแล้วเฟาเกาไปไหนอะ <laughs> ประเด็นคือเฟาเกาไปไหนอะทำไมเป็นดาบิดซิลบา เออทำไมเป็นดาบิดซิลบาวะเราต้องเอาดาบิดซิลบาออกใช่ไหมเราเฟาเกาเข้า เพราะว่าเฟาเกามัน แพงเป็นอันดับสี่อะใช่ไหม ถูกต้องเนาะผมว่าผมเข้าใจถูกแล้วล่ะ โอเคมา มามามา อิบราเท่านั้นครับ choice นี้อิบราเท่านั้นครับไป come on ดาบสิบเลยนะเว้ย โอ้เบอร์สี่เอ้ย โอ้โหฟาเบกาส <laughs> กูน่าเอามึงออกไปด้วยว่ะไอเวน <laughs> กูน่าจะเอามึงออกไปเลยอ่ะไอ้ โอเค โอเคครับเหลือไฮไลท์ครับผมไอคอนกับ วี ที อาร์ ดาบสามสิบบวกห้านะ ดาบสามสิบบวกห้าก่อนแล้วกันครับ โอเค อิบาที่ถือว่าแกเรตเบลอยู่นะอิบาแกเรตเบลอะไรพวกนี้ ลูนี่แล้วเฟลเกาอยู่หรือเปล่าเผื่อเฟลเกาไม่อยู่อีกครับ อยู่ไหมเฟลเกาอ่าอยู่นะดาบสามสิบน่าจะอยู่กันครบครับ โอเคป่ะ พระเจ้า พระเจ้าไม่มี จี เค ใช่ไหมโอ้โหมีว่ะเยี่ยมีบุฟฟอนครับ โอ้โหมีหลายตัวเลยครับ พระเจ้าได้โปรด จัดไปครับ เออ ฮาเมสปะฮาเมสโรดิเกสโอเค <laughs> โอเค โอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยมโอเคโหไม่ใช่ระดับพระเจ้าไม่ใช่ระดับแบบหลายหมื่นล้านแต่ฮาเมสนี่ถือว่าไม่แย่ครับถือว่าไม่แย่อยู่ top บนบนเหมือนกันฮาเมสโรดิเกสอยู่ top บนบนเหมือนกันครับอยู่ top บนบนเหมือนกันโอเคถือว่าสอบผ่านนะสำหรับแพ็คเมื่อกี้ครับแล้วก็มาไฮไลท์ของเราครับผมไฮไลท์ของเรานะก็ icon pack ครับผมคราวที่แล้วผมได้ใครวะ รู้สึกว่าจะได้แบบ ตัวประมาณแลมพาร์ดใช่แลมพาร์ดครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันครับ icon pack ครับผมก็ยังไง ก่อนไปนะผมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมยังไงถ้าใครชอบนะผมอย่าลืมนะผมฝากกด subscribe ช่องของผมด้วยนะโอเคครับ โอ้ย <laughs> โอ้ย เป็นเหี้ยอะไรวะ จามอย่างนี้สงสัยจะได้ตัวดีครับโอเค มันมีลางสังเห่าครับ โอเคครับเดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วยแพ็คนี้กันฝากกด subscribe ด้วยนะผม icon pack ครับผม ขออีกที <laughs> ฉุนจมูกเป็นเหี้ยอะไรวะโอเคมา ผมว่าลั่นครับผมว่าลั่นอาการฉุนจมูกอย่างนี้ icon pack ครับฝากกดติดตามด้วยฝากกดไลค์ด้วยไป เออ เบอร์ ฝรั่งเศสโอ้ โอ้ยโอ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอ What the fuck man เฮ้ย ซีดาดินซีดาเน่ What the fuck
These walls, fighting to create a song.
กิจกรรมนี้ผมพูดตรงๆนะ ผมโคตรคุ้มเลยครับ <laughs> กิจกรรมนี้ผมโคตรของโคตรของคุ้มเลยอ่ะไอ้เหี้ยคือผมค่อนข้างมั่นใจ ผมน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของกิจกรรมนี้ไม่รู้เคลมตัวเองไปหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่าใช่ครับ เพราะว่ากิจกรรมเพราะว่ารอบที่แล้วเราเติมไป หกพัน เราได้มาประมาณ เกินแสนล้านอ่ะเราได้อิบบามาเจ็ดหมื่นล้านผมขายไปแล้ว <laughs> น้องๆบอกพี่บวกเลยบวกเลยกูไม่บวกไอ้สัตว์เดี๋ยวมันแตกเสียดายตังค์ <laughs> ผมขายไปแล้ว แล้วก็มีพอมากิจกรรมนี้เราดูเหมือนจะแห้งนะ สุดท้ายมาได้ซีดารินซีดาเน่ครับแม่เจ้าโว้ยเฮียอยากได้อยู่แล้ว <laughs> เหี้ยโอเค ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยผม เดี๋ยวเจอกันอีกแน่นอนครับ เดี๋ยวเจอกันอีกแน่นอน เดี๋ยวเจอกันอีกแน่นอนครับยังไง ขอบคุณทุกคนมากครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ <laughs> ดีใจ เจอกัน
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชมสตรีมสด เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม